ไม่จบแค่นี้ครับผมเรามียังมีอีกตั้งเยอะเนาะอีกเยอะไหมชิด
เฮ้ย
อีกเยอะเลยครับผมอ่า
อีก 13,796 เพลงนะคะ ที่ทุกคนจะต้อง
ครับ ทุกคนพร้อมที่จะอยู่กับเราอีกหนึ่งหมื่นเพลงไหมครับ
หมื่นเพลงเลยเหรอ
พร้อมพร้อมจริงเหรอครับ
ความจริงเราเราเล่นค่ะ เรา มันเราไม่เราไม่เราไม่ได้มีถึงหนึ่งหมื่นเพลงหรอกเราพูด
อ่า
ครับ
เรามีหนึ่งพันเพลงมานะครับวันนี้ อ่าอ่าก็
ครับ
เอ่อครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่เราได้มา busking เนาะมา Let the Dice Roll ได้มาหาทุกๆคนนะครับ ให้หายคิดถึงซะหน่อยก็อยากจะขอใช้ช่วงเวลานี้ครับเป็นการคุยพี่ชีไพรส์ทุกท่านนี้เลย
ได้ไหมคุยด้วยได้ไหมล่ะ ขอคุยด้วย
ได้ไหมได้ไหม
ขอเดิน
เข้าไปคุยด้วยได้ไหม
อ่า
ไหนไหนไหนอยากคุยกับคนไหนอยากคุยกับ
ใครดีใครดี
อยากคุยกับคนไหนใครอยาก
ใครอยากคุยกับน้องเฟรมบ้างครับ
คุยด้วยครับ
โหเต็มเลยนะ
อยากคุยด้วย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 
เฟรมเลือกคนที่หลบตาหน่อยนะ
ใครหลบตาเฟรมเลือกเลย
อ่า
เตรียมตัวไว้ให้ดีนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดี
คน
ไหนคนไหนคนไหน
ฝั่งนู้นหมอกๆเลยอ่ะ
พี่คนนี้พี่คนนี้แล้วกันพี่คนนี้แล้วกัน
อ่า
เออ มีคนเอามือลง
อ่าน้องเฟรม
พี่พี่เสื้อหมวกพี่ชมพูเนี่ย
อ่า
คุณพี่หมวกชมพู
ชื่ออะไรเหรอครับ ชื่อพี่เชอร์
พี่ชา
พี่เชอร์อยากอยากทราบสถานะกับอายุได้ไหมครับ
อายุอายุอายุ
อายุสิบแปด
แปด
แล้วแล้วสถานะล่ะครับ
อ่า
โอ้
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ยถูกถูกถูตอบดีตอบดี อะไรนะครับโสดโสดโสดครับผมโอเคโอเคเดี๋ยว ไปคุยกับพี่ชีพายคนหลาย ๆ ท่านแล้วกัน
อ่า
พี่ชีไพด้วย
ต้องซีไว้ด้วยนะ
อยากอยากหมุนอีกรอบไหมอยากหมุนอีกรอบไหม
ได้ได้น้องพิม
อ่า พี่เตรียมถุงให้น้องเปิดน้องหมวก
เดี๋ยวเต้นต่อไม่ได้นะ
มันจะเวียนหัวออเดอร์
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ อ่ะท่านไหนท่านไหนสิ
เร็วตัวมา
ตาตาผมเหล่แล้วตอนนี้ เป็นพี่พี่หมวกตรงคนนี้ก็ได้ครับ พี่หมวกขาว
เออ
อ่า
สวัสดีครับ พี่ชีพายคนที่สอง
คนนี้อะไรนะ คนนี้อะไรนะ
คนคนที่สองคนที่สอง
อ๋อคนที่สอง
อยากอยากมาถามด้วยกันไหมอ่ะพี่เบเล็กมาถามด้วยกันมา
เล่นกับใจเด็กหญิงเกินอ่ะ
เขาบอกว่ามาครั้งแรกเมนใครดี
ว่าเออกำลังกำลังจะถามเลยว่าเมนใครแต่ เดี๋ยวเลือกให้แล้วกันนะครับผม
อ่า
เป็นพี่ยงดีไหมครับ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย ข้างหลังสายหน้าแล้วไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา ขอขอทราบชื่อกับเอ่ออายุแล้วก็สถานะได้ไหมครับพี่เอ๋ยพี่เอ๋ย
เออ
อายุอะไรนะครับ
ยี่
ยี่สิบเอ็ด
สถานะอยากมีหนุ่มตี๋เป็นของตัวเอง
เออ
หนุ่มตีที่จริงใจอยู่ตรงนี้ครับ
เออ
ผมบอลมาเลย
ก็อาจจะเป็น เป็นได้เหมือนกันหนุ่มตีฝอไง
อ่า
ตีฝอ
แต่จริงๆเฟรมก็เป็นหนุ่มตี๋นะไหนทำหนุ่มตี๋ให้ดูหน่อยเน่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 
อ่า
ตีไหมตีไหม
ตีตีอยู่
ถ้าถ้าถ้าตีไปฝั่งนู้นถ้าถ้าฝอต้องพี่กับชีส
Speak สักหน่อย speak สักหน่อย
อ่ะเดี๋ยวลอง speak กับ inter fan inter fan
ไหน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 
ลอง speak ไหม speak
Hi today we
วี
will love you เอ้ยติดลิขสิทธิ์
เอ้ยไม่ใช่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 
I love you
อ่า
แค่ นี้
so much
โอเค
นี่นี่พี่พี่โตมาพี่ท่อง A B C ตั้งแต่สองขวบ
อ่า
จนจนถึงตอนนี้ล่ะ
ท่องได้แค่ A B C อะ
อ่ะ
สองคนนี้เขาเขาเหมาะเขาเหมาะกันมากเลยอะ
โอ้ ฝอมากฝออือนอ
เหมาะมาก
ฟังว่าอ่าอ่า
เราไปกันต่อ
เมื่อกี้เรามีทางด้านนี้แล้วก็ทางด้านนั้นแล้วขอทางด้านนี้สักคนหนึ่งได้ไหมคะอ่าไหนไหนไหนอ่าอุ้ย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 เอาเอาเป็นอะไรครับเนี่ยเป็นอะไรครับเนี่ย
อ่า
เป็นตกใจในความหล่อโอ้ยขอบคุณนะครับ
อ๋อ
เป็น ได้เลยน้องเฟรมก็อยากจะถามทุกคนเหมือนกันใจเย็นอะเดี๋ยวถามพี่คนนี้แล้วกันครับพี่คนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ชื่ออะไรเหรอครับ
ดีครับ ชื่อกรค่ะ
ชื่อพี่กรณ์เหรอครับ อยากทราบอายุกับสถานะได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อายุสิบหกโสดลูกสิบค่ะ
เออ
โสดลูกสิบ
ไม่ธรรมดา
นึกว่าแมวนะเนี่ย
น้องเฟรมโสดไหมโสดโสดสนิทเลยครับ
อ่า
แม่ยังไม่ให้มีแฟนแม่ยังไม่ให้มีแฟน
อ่า
อ่าไปกันต่อดีกว่าไปกันต่อดีกว่า
ครับ
ยังไง
อ่ะ เมื่อกี้เราได้สนิทสนมกับ Baby She Price กันมากขึ้นแล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่ด้วย
Baby ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากสนิทกับเรามากขึ้นนะครับ
อ่ะยังไง
ผมอยากถามคุณอโปหน่อยครับว่า
อ่า
ถ้า
เอายังไม่มีค่ะยังไม่มี
ยัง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 
ยัง
แต่ถ้ายังไม่มีเนี่ย ไม่ต้อง
พี่ก็จะทำงานต่อ
ดีดีครับอยากถามคุณอาโบว่า
ได้ค่ะ
ถ้าต้องอยู่ในสถานการณ์ยิ่งคบยิ่งไม่รัก คุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะสำหรับตัวน้องอโปน้องอโปคิดว่า เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดีหมี่โคราช ปราสาทหินดินด่านเกวียน ของทั้งหมดนี้ที่น้องอโปเพิ่งพูดไปเมื่อครู่ เป็นของที่จังหวัดน้องอโป เชิดชู แล้วก็อยากให้เป็นของโอท็อปที่ไม่ว่าใครหลาย ๆ คนมาที่นครราชสีมาก็สามารถที่จะแวะเวียนมาต่อซื้อของเพื่อนำกลับไปฝาก และกินทานถ่ายรูปช็อปชิมได้สุดท้ายนี้น้องอโปอยากจะฝากไว้ว่า
อ่า
น้องอโปยิ่งถูกทิ้งยิ่งต้องสวยขอบคุณค่ะ
ถือว่าได้พบหลากหลายสีสันในคำตอบนะครับ เออ ผมคิดว่าเราควรไปฟังคำตอบที่มาจากหนุ่มตีอินเตอร์กันดีกว่าครับ คุณจะไปต่อหรือเปล่าครับ หรือไม่ไปต่อกับสถานะยิ่งคบยิ่งไม่รัก
เฮ้ย ครับ ผมคิดว่า เรียกว่าอะไรอะ ถ้าเขาไม่รักเราแล้ว เราฝืนให้เขารักเราไม่ได้
อ่า
ถ้าเราไม่รักเขาแล้ว เราก็ฝืนให้เรารักเขาไม่ได้
อ่า
คำตอบคือ คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิม เราจะอยู่ทำไมครับ ถ้ามันฝืนกัน
เออ ไม่แล้วตอนนี้เราอะฝืนไหมเนี่ย
ฝืนมากขออื่นหน่อย
ขอบคุณครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ผมอยากถามน้องเฟรมดีกว่าครับว่า
มาแล้วครับ
ถ้าต้องอยู่ในสถานการณ์ยิ่งคบยิ่งไม่รักเนี่ยยิ่งคบยิ่งไม่รักเนี่ย
ครับผม
เราจะไปต่อหรือไม่ไปต่อดี
ก็สำหรับน้องเฟรมเอง น้องเฟรมคิดว่า การที่คนสองคนมันจะเจอกัน มันเป็นเรื่องที่ง่าย เอ้ย
อ่า
เป็นเรื่องที่ยากนะพี่
เออ
เออ
การที่เราจะมีความสัมพันธ์ทั้งที่เนี่ย
อ่า
เราก็ควรจะรับมันไว้ถูกไหม
ถูก
อ่า
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ดี
เออ
เออ
มันจะแย่
เออ
ผมก็จะฝืนครับ
เออ
เดี๋ยวนะอันนี้ไม่มีอะไรเป็นส่วนตัวเนาะหมายถึงว่าเราแบบว่าพูดเพราะว่าตอบตามคำถามเนาะ
ใช่ตอบตามคำถามตอบตามคำถาม
โอเค
ครับ
คิดว่ายังยังอยู่ต่อไปครับผม เพราะว่า
อ๋อ
เราจะต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆใช่ใช่
อ่า
สุดยอดเลยนะครับน้องเฟรมเนี่ย ขอบคุณครับ
รายการเลย
อะจีซังถามไปแล้วหนูขออนุญาตถามบ้างได้ไหมคะ
อ่า ได้สิครับ
คือถ้าหนูเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ยิ่งคบยิ่งไม่รักอะ หนูควรจะทำยังไงดีคะ มีคำพูดฮิวใจไหม อยากได้จาก DICE เนี่ย อยากได้จาก DICE
จากไดซ์ใครใครก็ได้เลยเนาะ
ชอบไงไง
เอ่อใครอยากพูดให้ยกมือ อะ อะ น้องชีสตอบ
อาชีลองตอบพี่หน่อย
โอเค ขอบคุณครับเดี๋ยว
ไอ้ขอบคุณครับ โอ้ยยัง
อ๋อ
ยืนใกล้ๆน้องสิยืนห่างทำไม
โอเค
เออยืนใกล้ๆสิจะได้ได้ยินไง
ใกล้ๆกัน
ได้ยินว่าพูดอะไร
อ่าน้องชีพูดกับพี่เขาหน่อย
ถึงพี่อโปจะเศร้าก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายังมีน้องชีสคนนี้คอยอยู่เคียงข้างนะครับ
อ่า
พี่เลี้ยงน้องชีสตั้งแต่ day one ขอบใจมาก
โอเค
พี่จะเก็บไว้พิจารณา มีใครอีกไหมพี่ขออนุญาตถามอีกหนึ่งคนได้ไหมคะทุกคน
ได้เลยครับ เออ
ว่าแต่ใด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทำไมคุณดูไม่ยิ้มแย้มเหมือนตอนผม
ไม่ก็นี่พี่ก็พูดกับรุ่นพี่ไงพี่ก็ต้องมีความ humble humble you know what I mean
I know I know
yeah
ถ้าคำพูดฮิวใจของพี่เนี่ย เออพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจอะเนี่ย
อ่าเออรักกันเข้าไป
แล้วพวกเธอมีหนุ่มลำปางเป็นของตัวเองแล้วเหรอคะ
เออ
แล้วมันนี่มาได้ยังไงเนี่ย
อันนี้เกิดกรุงเทพนะกลับแล้ว
มีใครอีกไหมคะ ขอหนึ่งอีกหนึ่งคนคนสุดท้ายได้ไหม
ใครดี ใครดี
เมื่อกี้เหมือนน้อง Otto จะยกมือ พี่พี่ขอบอกก่อนนะว่าพี่ขอโทษที่พี่ลืมกอด Otto นะ อะกอดกันกอดกัน
เออ
ทำไมทุกคนไม่กอดนอกจากชีสอะทำไม
อะไหนน้อง Otto มีคำพูดฮิวใจอะไรให้พี่
ครับก็จริงๆก็คำพูดเนี่ยมันอาจจะน้อยไปแต่ว่าถ้าพี่อโปอยู่ในสถานการณ์ยิ่งคบยิ่งไม่รักเนี่ย ผมว่าพี่อโปแค่มองไปทางขวาของตัวเองนะครับ
อีกแล้วเหรอโอเคอะกลับยืนขึ้นกลับขึ้นมา
เฮ้ยคนนี้เขาพร้อมคุยเสมอนะเนี่ย
เออ
โอเค พี่ว่าเราไปกันต่อดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
ครับ
หนุ่มลำปางคนเนี้ย คือแบบว่า ผมอยากจะถาม price บ้าง ว่าถ้าตกอยู่ในสถานการณ์ยิ่งคบยิ่งไม่รักเนี่ย
อ่า
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ
เออ
เดี๋ยวเราสุ่มคนดีกว่าสุ่มคน
ได้ได้
ใช้หลักการเดียวกับเฟรม
อ่าอ่า อะจริงดิเหรอ
หมุนไหม
เราไปซ้ายขวาบ้างไหมซ้ายขวาบ้างไหม
คนไหนดีล่ะคะ
เลือกเลย
เอาชุดพละตรงนู้นนะครับ
อ่า
แต่มีสามคนนะครับมีสามคนนะ ช่วยกันตอบช่วยกันตอบ
ไหนใครใส่ชุดพละ
อ๋อนี่อ่า
เออมีแต่ชุด
ภาระสามคนเลย
อะพวกเธอสามคนเป่ายิงฉุบกัน
ตัวแทนอะ
มามาชุบมาชุบ
ตัวแทนอะตัวแทนตัวแทน
ชุบ
เออ
เอาคนชนะมา
เอ้ยได้ละ
ครับอ่าชื่อชื่ออะไรครับผม
ชื่อคิวครับ
ชิวอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าครับ
สิบห้าโอเค น่าจะรุ่นเดียวกับเฟรมหรือเปล่า
รุ่นน้องด้วยอะ
อยากถามน้องชิวว่าถ้าตกอยู่ในสถานการณ์ยิ่งคบไม่รักเนี่ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ
ไปต่อครับเพราะว่าคนเราต้องสู้
อ่า
เข้มแข็งเข้มแข็ง
fighter fighter
สุดยอดมากครับผม เป็นคำตอบที่เลิศ
เธอชมเขาหน่อยสิเธอชมเขาหน่อยวันนี้เขาแบบไอ้นี่นะเขาเอามาหาจากมาหาที่จากไหนวะมาหาจากที่โรงเรียนเลยนะ
เออ
จริงเหรอเธอจะพูดทีละคนเธอพูดทีละคนฉันเข้าใจแต่เธอพูดทีละคน
น้องบอกโดดเรียนมา
อ่า อยู่โรงเรียนอะไรนะ เดี๋ยวจะประกาศแล้วแต่ก็แท็กแท็กโรงเรียนไปด้วยนะคะ
ก็ขอบคุณที่มานะครับ ก็น่ารักกันมากเลย
เขาเสี่ยงเนาะ
เรา
เรามา
เรายืนเฉยๆดีกว่า
เรามาถามอีกสักคนหนึ่งไหม
ได้
ไว้อีกสักคน
ฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นไหม
คนหนึ่ง ฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้าง
อ่า
นู่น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 พี่เล็กพี่เล็ก
ใครดีครับ
นู่นนู่นครับนู่นครับนู่นครับ
กฎคือใครหลบตาใครใส่หน้านะนั่นจะพูดต้องสงสัยนะครับ
ผมว่าผมได้แล้ว ผมได้แล้ว
อ่าได้แล้ว
คือป้ายชี้สีเหลืองอยู่อันเดียวเลยครับ
อ่า
ครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อมอมอค่ะ
มอมอ
โอมอ
มอมอนี่คือชื่อจริงหรือว่าเป็นชื่ออะไรคะ
Stage name
เต็ดเอง
ว้า ว
ฮีโร่ stage name
yeah
ถูกครับ
วันนี้มา โอเคครับ มาจากไหนครับวันนี้
มาจากปทุม
อ๋อ
โอเค
โอเคจังหวัด
ตอนแรกนึกว่าจะตอบว่ามาจากบ้าน
อ๋อ
ขอบคุณที่มานะครับ ก็ถ้าอยากถามว่าถ้าตกอยู่ในสถานการณ์สถานการณ์โทษครับ สถานการณ์
สภาการ
ยิ่งคบยิ่งไม่รักเนี่ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ
ไม่มีการปรึกษากันแล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มีการปรึกษา
เอาเอาเอาใจเราพี่เอาใจเรา ใจเรา
เราว่าอยู่เฉย
อยู่นิ่ง
ไปต่อ
ไปต่อ
ไปต่อกับผม
ถือว่าทำถูก คุณคุณใช้จังหวะชุลมุนได้ถูกต้องมาก
ถูกต้องครับถูกต้อง
ขอบคุณที่มากนะครับ
ๆ
ขอบคุณครับ
เก่งมากเก่งมาก
น่ารักมาก
พูดโลดแบบไพรส์กล้าแสดงออกกันเยอะขึ้นนะคะเนี่ย
จริง
ตบมือ
เก่งมากครับทุกคนก็ What Oh nothing โอเคก็จริงๆ เมื่อกี้เราก็คุยกันไปพอหอมปากหอมคอแล้วแหละ ทุกคนคงรู้แล้วแหละว่าเพลงต่อไปที่พวกเราจะร้องเนี่ย คือเพลงอะไรถูกไหม
เออ
อ้าว
อะไรนะคะ
อะไรนะ
เพลง
แบงเหรอคะ
เพลงหมอ
คือเมื่อกี้เราถามไปแล้วนะว่าสถานการณ์ยิ่งคบยิ่งไม่รักยังตอบเพลงแบงอยู่เลย
แปลก
งั้นขอพูดให้พวกเราชื่นใจทีว่า เพลงต่อไปคือเพลง ถูกต้องครับยิ่งคบยิ่งไม่รักนั่นเอง
สำหรับเพลงยิ่งคบยิ่งไม่รักนะครับ คือผมอะรู้สึกว่า ในเมื่อเราได้มาเจอกันใกล้ชิดขนาดนี้ทั้งที เรามาร้องด้วยกันไหมมาช่วยกันร้องอะโอเคนะครับทุกคนโอเคไหม
ไปกันร้องนะครับทุกคนไปกันร้องนะ
โอเคนะครับ
warm ได้เลยครับ warm มี warm
ครับและนี่จะเป็นการร้องสดยิ่งคบยิ่งไม่รักครั้งแรกของพวกเรานะครับก็เอาจริงๆตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้มาร้องครั้งแรกกับทุกคนใกล้ชิดขนาดนี้ก็
จริง
อบอุ่นจริงๆนะเนี่ย
เออ
มาช่วยกันร้องกันได้เยอะๆนะครับไปนะครับยิ่งคบยิ่งไม่รัก
เย้